ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง It 's ChaNNel นะครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าทหาร ยี่ห้อ เอ็ม เค นะครับ รุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง เป็นสุดยอดรองเท้าทหารที่ คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับ ก่อนรีวิว ใช้ดีมากครับ คู่แรก แกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ พอนี่คือด้านในของกล่อง พอแกะมาปุ๊บ ข้างในจะมีซีลมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เรามาแกะดูข้างในพร้อมกันนะครับ นี่ครับ มันจะเขียนรุ่น เอ็ม เค ห้าหนึ่งหนึ่ง พื้นเป็นพื้นอย่างดีนะครับ เป็นพื้นกันลื่น หนังเป็นหนัง พี ยู รุ่นนี้จะมีซิปข้างมาให้ด้วยนะครับ ครับ ซิปข้างใช้งานได้ดี ลื่นปกติ ข้างในไม่หนาจนเกินไป สวมใส่สบายนะครับ สำหรับคนที่จะอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ผมขอแนะนำยี่ห้อ เอ็ม เค ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ พอดีรองเท้าคู่นี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับ เป็นความชอบและความรู้สึกดีที่ผู้ใช้เคยใช้มานะครับ ขอบคุณครับ